ตอนกิ่งมะม่วงด้วยรากทำยังไงวันนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองผมจะมาแชร์วิธีการขยายพันธุ์มะม่วงอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ผมเรียกว่า เป็นการตอนกิ่งมะม่วงด้วยรากนะครับเพราะว่าการที่เราจะหา ต้นตอนะครับหรือจะทำให้ กิ่งมะม่วงเนี่ยมันออกรากเนี่ยโดยเฉพาะการตอนที่เขาตอนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ค่อยออกรากนะครับผมก็เลยมีความคิดว่า ถ้าเราไปหารากมะม่วงนะครับจากต้นมะม่วงที่มันเป็นต้นโตๆหรืออะไรก็ช่างนะครับเราไปขุดหาแล้วเราได้รากมานะครับที่เป็นรากฝอยอยู่บนผิวดินนะครับที่มีความโตประมาณเท่าตะเกียบแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นปลายรากของต้นตอที่เราตัดทิ้ง ตอนที่เราเอา ตอนะครับขึ้นไปทาบแบบเปลือยนะครับ เราก็สามารถนำมาใช้ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้เองผมมีทั้งตอตัดตอเปลือยนะครับที่ ได้มีการตัดทิ้งนะครับแล้วก็เอามาใส่เพื่อเสริมให้กิ่งตอนเนี่ยมันออกรากนะครับจะเห็นว่าที่ผมทำเป็นตุ้มไว้นี่คือหุ้มต้นตอหรือว่ารากของมะม่วงไปเรียบร้อยนะครับคือวิธีการนะครับไม่ได้ยุ่งยากเลยโดยที่เราอ่ะจำเป็นจะต้องมีตอนะครับเพื่อที่จะเอามาทำการเสียบให้ ต้นมะม่วงพันธุ์ดีของเราเนี่ยมันออกรากนะครับเริ่มจากวิธีแรกก็คือไปหาตอมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น ปลายรากของตอนะครับหรือจะใช้เป็นตอต้นตอก็ได้ถ้าใครเพาะต้นมะม่วงไว้นะครับต้นตอได้ปลายรากได้ไปขุดหารากมะม่วงมาได้นะครับ เริ่มจาก กรรมวิธีคือเราจะทำวิธีการเหมือนกับการตอนกิ่งเลยก็คือมาทำการ ควั่นหัวนะครับควั่นล่างโดยให้แผลเนี่ยมีความห่าง อยู่ที่สิบเซนติเมตรนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการขูดเนื้อเยื่อออกเลยขูดเนื้อเยื่อที่กิ่งออกเพื่อตัดน้ำเลี้ยงทั้งหมดที่มันจะส่งขึ้นมากิ่งด้านบนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้รากที่เรามาเสียบเนี่ย เลี้ยงต้นพันธุ์ดีของเราต่อไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราทำการกรีดเปลือกนะครับโดยแบ่ง ความกว้างของเปลือกเนี่ยอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับกรีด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 ไปให้รอบเลยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดูว่าเรากรีดได้กี่แผลนะครับกี่เปลือกที่มันออกมานะครับเราก็ทำการหารากที่เราเตรียมมานะครับ ทำการฝานที่เป็นฝานลิ่มนะครับคล้ายๆกับการเสียบยอดเลยนะครับ นำมาเสียบเข้าใต้แผลที่เราทำการเปิดเปลือกไว้นะครับ เราก็เสียบเข้าไปนะครับเสียบให้รอบเลยให้ได้มีลักษณะเหมือนดังวิดีโอนะครับพอเสียบจนรอบนะครับเราก็จะทำการ พันฟิล์มนะครับโดยการพันฟิล์มเนี่ยเราจะพันจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับพันให้แน่นเลยนะครับตรงนี้เองเดี๋ยวเราจะต้องทำการผูกเชือกอีกหนึ่งครั้งเพื่อ ทำการรัด ไม่ให้ความชื้นจากในถุงเนี่ยมันออกนะครับรวมทั้งป้องกันไม่ให้น้ำฝนเนี่ยมันเข้าเพราะว่าถ้าเราทำแล้วเกิดการที่เรียกว่าฝนตกลงมานะครับน้ำเข้ามาในตุ้มขังนะครับก็มีโอกาสที่จะทำให้ รากที่เรามาเสียบไว้เนี่ยมันเน่าหรือแผลเนี่ยมันมีเกิดเชื้อราขึ้นมาได้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำถุงพลาสติกนะครับ มาทำการตัดแบ่งครึ่งนะครับผ่าก้นถุงผ่าออกมานะครับให้เป็นชิ้นเดียวนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาห่อกับต้น แล้วเราก็ทำการพับที่มุมถุงนะครับ และใช้แม็กเย็บไว้สามจุดก็คือด้านล่างด้านกลางนะครับแล้วก็ด้านบน เพื่อป้องกันไม่ให้ถุงเนี่ยมันแยกออกจากกันตอนที่เราใส่ขุยมะพร้าวลงไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการ มัดจุกด้านล่างนะครับเหมือนอตัวอย่างที่ทำเสร็จไปแล้วเนี่ยคือมัดจุกด้านล่างตรงนี้เพื่อ ให้การ ใส่ขุยมะพร้าวของเราไปเนี่ยมัน จะถูกเอามากักไว้ตรงนี้นะครับจะไม่เหมือนกิ่งตอนที่เป็น เราทำกับพวกกิ่งฝรั่งกับพวกพวกไม้ที่เป็นกิ่งเล็กนะครับจะไม่เหมือนกันเพราะว่าตรงนั้นเราจะทำเป็นตุ้มสำเร็จมาได้การที่จะใช้เป็นขุยมะพร้าวเอามาเลี้ยงเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้เยอะแต่ว่ามะม่วงเนี่ยมันด้วยที่ว่ามันกิ่งใหญ่นะครับเราต้องให้รากเนี่ยมันออกมาบริเวณถุงเนี่ยเยอะๆเวลาเราตัดเอาไปปลูกแล้วนะครับ มันจะได้เลี้ยงต้นเนี่ยได้ดีนะครับ คราวนี้ ระยะห่างจากแผลนะครับจนถึงจุดที่เราผูกนะครับก็ใช้อยู่ที่ประมาณสิบเซนเพราะว่าเมื่อเราใส่ขุยมะพร้าวลงไปเต็มตุ้มแล้วนะครับมันจะดันขึ้นมาอยู่ตรงนี้จะห่างอยู่ประมาณขนาดนี้จะพอดีกันนะครับคราวนี้ถุงนะครับที่เลือกมาใช้ก็แล้วแต่ว่า ท่านใช้อยากได้กิ่งขนาดไหนนะครับถุงเนี่ยก็จะปรับ ความโตของตุ้มเนี่ยตามระยะกิ่งของผมเนี่ยจะเป็นถุงที่เป็นรียูสนะครับก็เก็บถุงที่ใช้แล้วเนี่ยเอามาใช้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการเติมขุยมะพร้าวนะครับเติมไปนะครับแล้วก็ใช้ไม้เนี่ยกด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 เพื่อให้ตุ้มเนี่ยมันแน่นแต่ไม่จำเป็นต้องแน่นมากนะครับเพราะคือเวลาเรากดเข้าไปเนี่ยขุยมะพร้าวไม่ยุบนะครับ พอกดจนแน่นนะครับเสร็จแล้วเนี่ยจนมาถึง ให้ท่วมตรงบริเวณที่เราเริ่มพันฟิล์มไว้ตรงนี้นะครับ ระยะของขุยมะพร้าวเนี่ยจะเต็มมาอยู่ที่ระดับเต็มรากนะครับพอเขาออกรากนะครับเขาจะออกมาด้านล่างตรงนี้เนี่ยเราจะเอาไว้สังเกตเขาเรียกว่า แผลที่มันปูดขึ้นมานะครับเราเอาไว้ดูว่าถ้าแผลปูดขึ้นมาเป็นสีน้ำตาลเนี่ยก็แสดงว่ากิ่งเนี่ย มันติดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เมื่อเราใส่จนเต็มเรียบร้อยนะครับเราก็จะทำการมัดปิดด้านบนนะครับเรามัดปิดด้านบนก่อนก่อนที่เราจะมามัดตุ้มนะครับบริเวณด้านล่างกลางบนเนี่ยเราจะมัดที่หลังนะครับเราจะทำการมัดปิดด้านบนนี้ก่อนให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาเริ่มรัด ล่างนะครับกลางแล้วก็บนตรงนี้ก็จะ ทำให้กรรมวิธีการ ใส่เขาเรียกว่าขุยมะพร้าวเพื่อเลี้ยง ต้น ที่เราจะทาบกิ่งเนี่ยเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้จะใช้ระยะเวลาประมาณหกสิบวันนะครับรากจะออกมาอยู่ที่ขุยมะพร้าวเนี่ยจำนวนมากเลยตรงนี้เองเราสามารถ ตัดต้นนะครับก็คือตัดด้านล่างตรงนี้ไปนะครับ ตัดเอาไปลงปลูกได้เลยหรือใครจะไปชำลงกระถางก่อนก็ได้นะครับเราก็จะได้กิ่งมะม่วงที่เป็นกิ่งไซส์ใหญ่ด้วยวิธีการที่เรียกว่าตอนกิ่งมะม่วงด้วยรากที่ผมเอามาแชร์ในวันนี้หากใครที่คิดว่าอยากจะขยายพันธุ์มะม่วง ที่อร่อยแล้วก็จะได้ต้นโตๆเนี่ยก็ลองนำวิธีนี้ไปนะครับเพราะว่าผ่านการลองและประสบความสำเร็จของผมมาแล้วนะครับผมก็เลยนำมาแชร์เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกที่ติดตามทางรายการของเราอยู่นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชม ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามความรู้ใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมกล่าวว่าขอบคุณและสวัสดีครับ